สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นี่นะคะพี่อิ๋วได้ของเล่นมาใหม่ค่ะ นั่นก็คือ นี่เลย เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะว่ามันคือหยัง เข้าสิว่าท่านได้บอก อาจจะขอแกะแล้วกันนะคะ <laughs> สีชมพู โอ้ย มันคือม้าโพนี่จ้า อันนี้พี่อิ๋วสั่งมาจากแอป Shopee นะคะสำหรับผู้ใดนะคะ อยากจะได้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้ กดลิงก์ข้างล่างเลยจ้าสำหรับคอนเทนต์มื้อนี้นะคะ พี่อิ๋วสั่งตุ๊กตามาเพื่อที่จะ ให้น้องวัว <laughs> บางคนคิดว่า เอ๊ะ มันบ้าแล้วว่าซื้อตุ๊กตามาให้งัวนะคะ แต่ว่าสำหรับคอนเทนต์มื้อนี้นะคะ ก็คือพี่อิ๋วเนี่ยจะเอางัว เอ้ยบ่แม่น <laughs> เอาตุ๊กตาไปล่องัวนะคะสำหรับตัวใดที่เลียตุ๊กตา แสดงว่างัวตัวนั้นเป็นเจ้าของน้อง โพนี่หรือเปล่า เออมันตุ๊กตาตัวนี้แหละ อุ้ยน่ารักมากเลย อยู่จำราคาไม่ได้ เดี๋ยวดูข้างล่างแล้วกันเนาะ แต่ไม่แพงเลยจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ โอ้ย มันน่ารักมากเลยทุกคน ภาวนาให้ ห้ามเลียนะ ใครก็ตามแต่พี่อิ๋วจะเอาเองเนาะ เริ่มจากใครดี บอกจ่อยบอกจ่อย จอย จอยมานี่เร็ว จอยเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากบอกจ่อยก่อนละกันนะ ภาพจะเป็นภาพกว้างๆอย่างนี้นะคะ จ่อยจ่อยจะชอบไหมอ่ะ จ่อยชอบเปล่า <laughs> มา เราจะมาดูกันนะว่าจ่อยชอบไหม
จ่อยมันจะเอาตุ๊กตาแล้วอ่ะ เอาไหมจ่อย
ดู เอาเหรอ จะเอาจริงเหรอจอย ฮะ เอาจริงเหรอ อ้าว สรุปว่านางไม่เอานะคะ นางไม่เอาหรอก โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปไปที่น้องไมโอนี่แล้วก็แม่เบลล่าค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าน้องไมโอนี่จะชอบตุ๊กตาตัวนี้หรือเปล่า ดมค่ะ แต่ละตัวดม อ้าว ไม่ชอบนะคะ แม่เบลล่าจะตำด่างไหมเนี่ย เบลล่าอยากได้ตุ๊กตาเปล่า อยากได้ตุ๊กตาเปล่า <laughs> ไม่เอาอ่ะ ทุกคนค่ะ แต่ละโตคือดมดมแล้วก็หันหน้านี้ค่ะ แต่ว่ามีจอยเนี่ย แลดูสนใจ นางดมจนว่าแบบ เนี่ยเปื้อนไปหมดแล้วเนี่ย แต่นางไม่ได้เลียนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปขอพงมูลกับขวัญเขากันค่ะ ไปกัน ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปที่คอกของ <laughs> พงมูลแล้วก็ขวัญเขานะคะ เหลือสองตัวนี้ เฮ้ย หรือว่าเจเจกับเอ็ดเวิร์ดอยากได้ เจเอ็ดเวิร์ด เจเอ็ดเวิร์ด อยากได้ตุ๊กตาเปล่า เนี่ย เอาโพนี่เปล่า เอาเปล่า เดี๋ยวไปดูผงวุ้นกับขวัญข้าวกันค่ะ ไปเลย <laughs> ชอบไหม เอาเปล่า <laughs> อ๋อเลียเต็มๆเลย ชอบเหรอลูก ขวัญข้าว ขวัญข้าว เสร็จขวัญข้าวแล้วนะคะ ดูแม่ ดูแม่นาง แม่นางเนี่ย ผงวุ้น ผงวุ้น ผงวุ้นไม่สนใจ <laughs> ทุกคน เราได้เจ้าของของโพนี่ตัวนี้แล้วนะคะ เป็นน้องขวัญข้าวค่ะ เย้ ขวัญข้าวได้แล้ว ทุกคนคะเดี๋ยวพี่อิ๋วสิลองแย่งตุ๊กตานางมานะคะนางสิเฮ็ดจั่งใด ขอมา ขอ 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 ขอนะ ขอนะ ขอได้เปล่า ขอนะ ขอแล้ว ขอคืน ขอคืนได้เปล่า ไปแล้วนะ ขอคืนนะ มีอะไรอะวอน โอ้คืนให้ คืนให้ คืนให้ อ่ะ คืนให้ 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 สำหรับมื้อนี้พี่อิ๋วลาไปก่อนนะคะ อยากเบิ่งคลิปดีๆ น่ารักน่ารัก แบบบ่มีสาระจากพี่อิ๋วนะคะ กดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนำนะคะ บ๊ายบายค่ะ